ไปติดตามข่าวสารอื่นๆกันบ้างนะครับ ไปเริ่มกันที่จังหวัดสงขลานะครับ ได้ประกอบพิธีมอบหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเล่มที่ สี่สิบสี่ ครับ ที่ห้องประชุม หนึ่งร้อย ปีโรงเรียนมหาวชิราวุธอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีมอบหนังสือพระราชทานสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เล่มที่ สี่สิบสี่ ฉบับพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้กับสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดสงขลาจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า แห่ง พร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการเกี่ยวกับหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยมีนางสาวดุษฎีพฤกษเศรษฐ์หัวหน้าสำนักงานจังหวัดสงขลา นางสาวชนะพรอือตระกูล ศึกษาธิการจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหาร สถานศึกษาครู และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีครับ
ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้มูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จัดพิธีมอบหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ สี่สิบสี่ ฉบับพระราชทาน แก่ปลัดกระทรวงมหาดไทย เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ เพื่อให้ผู้ว่าราชการจังหวัด ในฐานะประธานคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า เล่ม มอบให้แก่สถานศึกษา เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการศึกษาต่อไป
สำหรับหนังสือสารานุกรมพิมพ์ขึ้นครั้งแรกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก จนถึงปัจจุบันรวม สี่สิบสี่ เล่ม เป็นสารานุกรมภาษาไทยจัดทำขึ้นเป็นรูปเล่ม เป็นสารานุกรมไทยแบบเป็นชุด เพื่อให้คนไทยทุกเพศทุกวัยมีโอกาสได้อ่านและให้ประชาชนได้ทรงสืบสานต่อยอดตามแนวพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นอกจากนี้พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้จัดทำสารานุกรมในรูปแบบอีบุ๊กด้วย เพื่อทำให้เรื่องราวในสารานุกรมเผยแพร่กระจายไปสู่ประชาชนทุกวัยได้โดยง่ายครับ
ค่ะ